เฮ้ย อะไร ไอ้ เนา เนา เอาละครับก็ขอลงว่าสวัสดีท่านนี่ค่ะมาอยู่กับ Misama Saber เดี๋ยวอัเทอร์เพนักก็ดิชิดเคย อะไรครับ <laughs> ดูกี่ดีก็หา วันนี้แค่มาถ่ายแมวเล่นนะครับ พอดีเห็นแมวนอนท่ายากอะ <laughs> ไปเลยฮาสุดๆ เจ็บตาสิท่า ไอ้ แมวนอนท่ายาก ถ้าใครชอบถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ